พญายมราชเทพผู้เป็นใหญ่ในปรโลกพญายมราชหรือพระยมเป็นตำแหน่งเทพผู้ปกครองยมโลกและนรกมีลักษณะเป็นชายร่างใหญ่ใบหน้าดุดันผิวกายเป็นสีแดงมือขวาจะถือบ่วงยมบาศซึ่งเป็นบ่วงที่เอาไว้จับหรือมัดดวงวิญญาณในมือซ้ายจะถือไม้ยมทัณฑ์และมีกระบือเป็นพาหนะพระยมจะทำหน้าที่พิพากษาตัดสินผลกรรมของดวงวิญญาณทั้งหลายว่าจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หรือต้องไปชดใช้กรรมในนรกอย่างยุติธรรมตำนานของพระยมมีอยู่หลายเรื่องในศาสนาฮินดูเชื่อว่าพระยมเทพแห่งมรณะเป็นลูกของพระอาทิตย์และนางสรัญญาแต่บ้างก็ว่าในอดีตพระยมเกิดเป็นผู้นำหมู่บ้านที่ฉลาดและตัดสินคดีความในชุมชนอย่างเที่ยงธรรมครั้งหนึ่งบิดาของท่านได้ทำผิดกฎหมายร้ายแรงท่านก็ตัดสินให้ลงโทษบิดาถึงชีวิตโดยไม่ละเว้นใดๆและเมื่อถึงคราวที่ผู้นำหมู่บ้านสิ้นใจท่านก็ได้จุติมาเกิดเป็นเทพบนสวรรค์และได้รับหน้าที่ให้เป็นพญายมตั้งแต่นั้นมาพระยมจะมีบริวารที่เรียกว่ายมทูตเป็นผู้ทำหน้าที่เดินทางไปนำดวงวิญญาณจากโลกมนุษย์ให้ลงมารับการตัดสินกรรมที่ยมโลกคนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าบ้านไหนมีนกแสกหรือนกเค้าแมวไปเกาะที่หลังคาบ้านนั่นถือเป็นการบอกกล่าวจากยมทูตให้รีบไปสร้างบุญสะสมไว้เพราะอีกไม่นานจะต้องมีคนในบ้านดวงถึงฆาตและยังมีบริวารที่เรียกว่ายมบาลเป็นผู้ทำหน้าที่ลงโทษดวงวิญญาณในนรกตามบาปกรรมที่ทำมาด้วย